หมู่บ้านที่ห้ามแต่งงานในช่วงเข้าพรรษา หรือแค่พาผู้หญิงเข้าบ้านก็ถือว่าผิดผี จะถูกปรับเป็นเงิน เจ็ดพัน บ้านนอแลดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านนอแลตั้งอยู่บนดอยอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีประชากร หนึ่งพันแปดร้อย คน สองร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน เป็นชนเผ่าดาละอั้งหรือเรียกว่าปะหล่อง หมู่บ้านนี้ยังคงรักษาจารีตประเพณีดั้งเดิมคือห้ามแต่งงานในช่วงเข้าพรรษา หรือพาผู้หญิงเข้าบ้านในช่วงนั้น หากผิดกฎจะถูกปรับเป็นเงิน เจ็ดพัน และต้องไปขอขมาที่ศาลเจ้าเมือง และเป็นหมู่บ้านเดียวที่ยังมีกฎรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษร หากใครปฏิบัติผิด นอกจากต้องรับผิดทางกฎหมายแล้ว ยังต้องกลับมารับผิดกฎของหมู่บ้านอีกรอบ ดาราอั้งส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธประเพณีวัฒนธรรมจะคล้ายกับคนไทย เช่น ปีใหม่ เข้าพรรษา ดาราอั้งถิ่นฐานดั้งเดิมย้ายมาจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยในหลวงรเก้าทรงพระราชทานพื้นที่อยู่อาศัย และพื้นที่ทำกินทั้งไฟฟ้า ถนน ปัจจุบันหมู่บ้านมีอายุประมาณ หกสิบ ปี และชาวบ้านส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรโดยโครงการหลวง เช่น ผักใบ red collard green collard red oat ผักกาดต่างๆ และพืชผลไม้ตามฤดูกาล และอีกหนึ่งอาชีพก็คือสิ่งทอด้วยมือ ใครที่แวะมาเที่ยวก็อย่าลืมมาอุดหนุนป้ากันนะ กิจกรรมในช่วงนี้ก็จะอาบแดดกันครับ เพราะเป็นพื้นที่สูงและหนาวมาก บ้านนอแลอยู่ติดกับไทยชายแดนพม่าเพียงแค่หนึ่งก้าว
ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งจะเป็นสุดเขตแดนของประเทศไทยเลย คือเรายืนข้างบนอะมองไปข้างล่างนะ เราจะเห็นประเทศเพื่อนบ้านเลย แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้สถานการณ์ไม่ปกติเนาะ ด่านก็เลยปิดไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้
ใครที่มาเที่ยวดอยอ่างขางอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่หมู่บ้านกันนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ผมประทับใจทุกครั้งที่ได้มา เพราะทุกคนที่นี่คือน่ารักแล้วก็ friendly กันมากๆ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าว่าผมจะพาไปดูที่ไหนกัน
ไปฟรีใช่ไหม ไปแล้วนะ ไทยใหญ่เรียกประลอง
เออหาบอย่างเล็กเออกินหมูหาบอย่างเอียน
กินกับเนื้อไก่หาบอย่างเอี้ยง
เออ
อ๋อหาบ
อย่างเล็กอย่างเอียน
พูดสวัสดีนี่พูดยังไง
สาธุ
สาธุ
เออ
สาธุคือสวัสดี
เออสวัสดีค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่คือไส้เป็ด
ไส้ไก่
ไส้ไก่ไม่ได้อยู่ในมอไซค์เหรอ
ไก่อันเนี้ยค่ะ ไปเอาไปซื้อมาจากในเมือง